จำได้ตอนนี้ตราดก็น้ำท่วมอ่วมเลยนะครับ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยรองเลขาของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ไปประชุมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ปรากฏหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ตอบบอกว่า กะเกณฑ์ปริมาณน้ำไม่ได้ผมไม่ใช่เทวดา
ไม่ใช่เทวดานี่
โดนเด้งแล้วนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปดูหน่อยฮะ
ค่ะ
อันนี้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้ก็น่าจะถกกันพอสมควรนะครับ เรามีการประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับ ทั้งเป็นเรื่องของเอกสารนะครับ ซึ่งเอกสารผมว่าสมัยนี้ช้าครับ นะครับ ช้าสมมติวันต่อวันยังไม่ทันเลยนะครับ เราก็จะมีช่องทางการสื่อสาร แต่ว่าคนที่จะเข้าถึง ช่องทางการสื่อสารเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารครับ มันเป็นปัญหาของเรื่องของข้อมูลการสื่อสารนะครับ อย่างเมื่อกี้มีประเด็นที่ว่าน้ำจะต้องขึ้นกี่เมตรกี่เซนอันนี้นะครับ ถ้าผมเป็นเทวดาผมบอกได้ครับ ขนาดอุตุเองเวลาเตือนเขายังเตือนภาพรวมเลยครับ เตือนเป็นเปอร์เซ็นต์เตือนเป็น pattern นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของพื้นที่นะครับ การเฝ้าระวังเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะต้องแจ้งเตือนขนาดไหน แต่ถ้าจะบอกว่าวันนี้จะขึ้นเมตร2 เมตร ผมบอกไม่ได้หรอกครับว่าฝนตกเท่าไหร่
คือผมพยายามดูข่าวนี้แล้วถ้าเราเป็นชาวบ้านที่จังหวัดตราด
ค่ะ
เราคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องบอกไม่ใช่เทวดาจะมาตอบได้ไง
จุก
ผมก็จุกนะ
เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนเยอะนะคะ
ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องบอกกี่เส้นกี่มันอยากจะดูแนวโน้มความเป็นไปได้ว่าวันนี้
ค่ะ
แล้วมันจะคำนวณจากอะไรคุณก็ไปดูกรมอุตุ
อ่า
ใช่ไหมคุณก็ประสานกับกรมชลประทาน
ระดับน้ำมันมีการวัดอยู่แล้ว
ระดับน้ำการปล่อยมาเท่าไหร่ให้มันมีอะไรมาอ้างอิงนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคแล้วนะสำหรับเรา
คือชาวบ้านเขาทุกข์ไงคะแต่ถ้าตอบคำถามแบบนี้โอเคมันก็เป็นเรื่องจริงนะที่ไม่ใช่เทวดาเราจะรู้ว่าฝนมันตกเท่าไหร่
คือมันเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ควรตอบ
แต่ว่าคนที่เขาทุกข์อยู่เนี่ยเขาจุกไง
เพราะถ้าเราฝากความหวังไว้กับคนดูแลไม่ได้
ค่ะ
มันก็ทำอะไรไม่ได้เราเป็นชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ปรากฏแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ทางร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่ก็รู้เหตุการณ์นี้
อืม
ก็ไม่พอใจด้วย
ค่ะ
บอกว่าเอ้ยทำไม เจ้าหน้าที่ชลประทานที่ตราดปล่อยน้ำไม่วางแผนวันหยุดราชการก็ไม่ทำงานกัน คนก็เดือดร้อนเมื่อเย็นวานมีคำสั่งย้ายคุณขันชัยชัยคง นายช่างคนเมื่อสักครู่นี้นะครับหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบเนี่ยไปดำรงตำแหน่งอื่นนะครับที่จันทบุรีคือย้ายข้ามจังหวัดแล้วก็ เหมือนกับข้อหาคือบกพร่องในหน้าที่ประมาณนี้นะครับ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้านว่ายังไงหลังจากที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ชาวบ้านบอกว่าโอ้ที่ชาวบ้านทุกคนเขาก็ กลัวไงมันไม่มั่นคงในสถานการณ์ถึงแม้ว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ได้รับการแจ้งเตือนจะมีพายุจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ประกอบกับเหมือนกับอ่างเก็บน้ำเนี่ยยังไม่มีการปล่อยน้ำมาเติมในอ่างอีกอ่างหนึ่งชาวบ้านเขาก็เลยกังวลนะครับแล้วก็พูดถึงไอ้คำสั่งย้ายหัวหน้าชลประทานตราดชาวบ้านบอกพอใจมาก
ค่ะ
เราไปฟังหน่อยครับ
ชลประทานเขาไม่น่าปล่อยวันเดียวกับที่ฝนตกหนักอ่ะเขาเตือนมากับกรมเลยเว้ย ใช่ป่ะ
ครับ
ชลประทานไม่ ตู่เขาก็เตือนมาแต่เป็นอาทิตย์ใช่ไหมให้ของน้ำให้เร็วอันนี้ก็ปิด ปล่อย พอถึงกดอัดระวังจริงน้ำเขาละกำไหลลงมาเท่าไหร่นะ
ครับ
มันไม่ได้ไหลไปทางผาโสมกำไหลมานี่กะ
ครับ
กำอ่ะ
ครับ
แล้วกำไหลลงมานี่เนี่ยนี่นะเดี๋ยวก็ย้ายไป มีแต่คนสบสาธุโลก หาคนที่มีความสามารถดีกว่า มันไม่เกี่ยวกับวันหยุดหรือวันไม่หยุดหรอก
ครับ
ถึงวันหยุดยาวก็จริงแต่ยังไงก็ต้องมีคนทำงานอีกชลประทาน
ชาวบ้านบอกทำไม่ได้ไม่เป็นไรหาคนมีความสามารถมาทำแทน
ค่ะ
ขนาดนี้เลย